สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป พบกับพี่น้องอสมวันนี้ สิบนาฬิกาเศษๆนะครับ สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด มีสองข่าวสำคัญมาเล่าให้ฟังครับ ข่าวที่หนึ่งครับ วันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด พี่น้องอสมรับเงินค่าบริการ สองพัน บาทนะครับ เป็นค่าบริการของเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ที่เราปฏิบัติงานไปแล้ว และส่งรายงานอสมหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารธกส สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด สองพัน บาทนะครับ ส่วนใครที่เป็นสมาชิกชกสอสมจะโดนหักสองยอดนะครับ เดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมนะครับ หักเท่ากันครับ คู่สมรสอสมที่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมครับ อสมที่เป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทย ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเดือนนี้หักสองยอดทุกคนนะครับ ยอดที่หนึ่งครับ หักสามร้อยเก้าสิบสี่บาทเพื่อช่วยผู้เสียชีวิตเก้าร้อยแปดสิบห้าราย รายชื่อสมาชิกเสียชีวิตเก้าร้อยแปดสิบห้ารายแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ยอดที่สองครับ สมาชิกทุกคนปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งล้าน สามแสนห้าหมื่นหกพันสี่ คน สมาชิกทุกคนจะโดนหัก ยอดที่สอง ยี่สิบห้า บาท อันนี้เป็นค่าบำรุงรายปีสองห้าหกแปดนะครับ ซึ่งค่าบำรุงรายปี ของปีใด เขาก็จะหักในเดือนมกราคมของปีนั้นนะครับ ของปีสองห้าหกแปดก็จะหักวันที่สิบห้ามกราคมหกแปด ยี่สิบห้า บาท รวมถ้าใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนนะครับ ต้อง เหลือเงินไว้ในบัญชีธนาคาร สี่ร้อยสิบเก้า บาท นะครับ คือต้องมีเงินในธนาคารมากกว่า สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีสัก สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ก็ได้นะครับ จึงจะพอหักนะครับ ทีนี้ ถ้าใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักมากกว่าสองยอดนี้ เช่นถ้าค้างจ่ายเดือนธันวา ก็จะหักยอดที่สามเพิ่มเข้ามาอีก เดือนธันวาเดือนที่แล้วนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ ถ้าใครค้างจ่ายเดือนที่แล้วก็จะต้องมีเงินในบัญชี สามร้อยสามสิบ แปดร้อยสามสิบแปดบาทหกสิบสตางค์ คือใครค้างจ่ายเดือนที่แล้วก็ต้องมีสักเก้าร้อยในบัญชี เพราะว่าให้มีมากกว่าที่เขาจะหัก พอเขาหักแล้วก็ยังเหลือเงินในบัญชีเพื่อให้บัญชีเดินสะพัดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งที่นำมาบอกพี่น้องอสม ก็ตรวจสอบบัญชีคู่สมรสอสมด้วยนะครับ ใครที่ เป็นอสมเช็คบัญชีคู่สมรสด้วย ถ้าบัญชีไม่พอหัก ถ้าตรวจสอบปรับสมุดบัญชีธนาคารแล้วเงินไม่พอ ก็ต้องฝากเงินเข้าให้พอหัก โดยฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารที่จะให้หักไม่ช้ากว่า สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด ฝากวันไหนก็ได้แต่ไม่ช้ากว่า สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องอสมท่านใดหรือคู่สมรสอสมท่านใดมีหนังสือทวงไปว่าค้างจ่ายกี่เดือนเป็นเงินเท่าไหร่ ก็เอาเงินเข้าฝากธนาคารด้วย ไม่เกิน สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด ฝากตามที่เขาทวงมา แล้วก็อย่าลืมฝากยอดที่จะหัก วันที่ สิบห้า มกราคมด้วย สามเก้าสี่ กับ ยี่สิบห้า บาท และยอดที่เขาทวงมาในส่วนที่ค้างด้วยนะครับสำหรับใครที่มีหนังสือทวงนะครับฝากไม่เกิน สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด นะครับอันนี้ข่าวที่หนึ่งแจ้งให้พี่น้องอสมทุกท่านทราบ ข่าวที่สองครับ เป็นข่าวจาก สำนักสื่อสาร ประชาสัมพันธ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เขาได้ลงข่าวนี้เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกแปด โดยพาดหัวข้อข่าวว่า กรมสบสหรือว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพชื่นชมอสมทั่วไทยมีศักยภาพสามารถนับขาบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดครับ รายละเอียดก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขชื่นชมอสม หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ล้านคนหรือประมาณหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกว่าคนนะครับ มีศักยภาพ สามารถนับขาบได้ด้วยตนเองเผยเตรียมส่งอสมลงพื้นที่ให้ความรู้เรื่องการนับขาบ และคัดกรองสุขภาพประชาชน สามสิบห้า ปีขึ้นไปเพื่อจัดทำฐานข้อมูลสุขภาพวางแผนป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ในชุมชนทั่วไทย ดร.นายแพทย์ภานุวัฒน์ ปานเกตอธิบดีกรมสบสหรือว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าตามที่กรมสบสได้ดำเนิน กิจกรรมอสมชวนนับขาบเพื่อสนับสนุนนโยบายกระทรวงสาธารณสุขให้คนไทยห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี โดยเชิญชวนอสมให้ร่วมคำนวณปริมาณอาหารประเภทแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตที่ควรรับประทานในแต่ละวันโดยตั้งเป้าให้อสม หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ล้านคนมีความรู้ความสามารถนับขาบได้ด้วยตนเองภายในปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งผลการดำเนินการตามกิจกรรมข้างต้นได้บรรลุวัตถุประสงค์ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการสำรวจข้อมูล ผลการดำเนินงานผ่านระบบสามหมอรู้จักคุณกรมสบสเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกแปด พบว่ามีอสมบันทึกรายงานผลการนับขาบผ่านแอปสมาร์ทอสมแล้ว หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ซึ่งต้องขอแสดงความชื่นชมต่ออสมทุกท่านที่ร่วมสร้างความสำเร็จในขั้นแรกของการต่อสู้ กับโรค เอ็น ซี ดี และเมื่ออสมซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาชนมีองค์ความรู้ในการนับขาบครบถ้วนแล้วจะต้องมีการส่งต่อความรู้ ให้คำแนะนำไปถึงประชาชนโดยมีอสมเป็นผู้ส่งต่อความรู้เชิญชวนประชาชนมาร่วมนับขาบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้เหมาะสมซึ่งขณะนี้อสมได้ดำเนินการให้ความรู้การนับขาบแก่ประชาชนไปแล้ว สิบล้านสองหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสาม รายโดยในลำดับโดยในลำดับถัดไปของการขจัดโรค เอ็น ซี ดี ให้หมดไปนั้นจะต้องอาศัยการดำเนินการในเชิงรุกเพื่อรับทราบข้อมูลของประชาชนโดยกรมสบสจะให้การสนับสนุนอสมในการลงพื้นที่คัดกรอง เอ็น ซี ดี ในประชาชนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปและบันทึกข้อมูลที่ได้ในระบบรายงานผลการดำเนินงานอสมชวนนับขาบเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการติดตามประเมินผลและวางแผนกิจกรรมการป้องกันและขจัดโรค เอ็น ซี ดี ในระดับพื้นที่ต่อไป กรมสบสขอแสดงความชื่นชมและขอบคุณพี่น้องอสมทุกท่านที่ร่วมดูแลสุขภาพประชาชนไทยมาอย่างยาวนานขอให้คำมั่นว่า กรมสบสจะส่งเสริมสนับสนุนการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องอสมในด้านสวัสดิการสิทธิประโยชน์อาทิอาทิการรักษาพยาบาลโควต้าการศึกษาต่อและการจัดตั้งกองทุนสำหรับอสมอย่างเต็มความสามารถเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องอสมให้สมกับเป็นหัวใจของระบบสาธารณสุขมูลฐานไทยดร.นายแพทย์ภานุวัฒน์ ปานเกต อธิบดีกรมสบสกล่าว ทั้งหมดคือสองข่าวสำคัญสำหรับพี่น้องอสม สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด นำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมทั่วประเทศครับขอบคุณทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ